กรี๊ดสลบ บางแก้วไทยโกอินเตอร์ศึกสายพันธุ์หล่อเหลาที่ทำให้ฝรั่งอึ้ง ฉันมีเรื่องแซ่บๆในวงการน้องหมามาเล่าให้ฟัง มันเป็นคลิปที่น่ารักปนเร้าใจสุดๆ คือมีหนุ่มหล่อชาวต่างชาติคนหนึ่ง พาเจ้าหมาไซบีเรียนฮัสกี้แสนซนขนปุยของเขาไปเดินเล่นชิลๆตามถนนเมืองนอก แล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้นตรงที่บังเอิญไปเจอเข้ากับน้องหมาอีกตัวที่เดินมาพร้อมเจ้าของ ตอนแรกที่เห็น ฉันก็คิดนะว่า โอ้ยฮัสกี้มาเป็นคู่เลยเหรอเนี่ยสองตัวนี้เหมือนกันอย่างกับแกะ แต่พอเจ้าของเขาคุยกันเท่านั้นแหละ ถึงได้รู้ว่าอีกตัวน่ะ คือบางแก้ว พันธุ์ไทยแท้ๆเลยจ้า ฉันอยากจะรู้จริงๆว่า วินาทีที่ฝรั่งได้ยินคำว่า ไทยบางแก้ว เขาจะทำหน้างงแค่ไหน
แว่นกรองแสงสีฟ้า UV จาก Hype New ของมันต้องมีจริง ๆ นะคะ sis เลนส์ปรับแสงอัตโนมัติ โดนแดดก็เปลี่ยนสี ปกป้องตาได้ทั้งวันแบบสวยๆ แถมฟรีกระเป๋าหนัง และผ้าเช็ดแว่นกำมะหยี่ พกง่ายใช้สะดวกคุ้มสุดๆ ราคาแค่ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น กดสั่งในลิงก์ Shopee ที่แอดแปะไว้ให้เลยนะ
วินาทีระทึก บางแก้ว พุ่ง ฮัสกี้เหวอ พอหมาสองตัวนี้เข้ามาใกล้กัน เจ้าบางแก้วก็ออกอาการทันทีเลยแก นางทำท่าจะ ฟุบ กระโดดเข้าใส่ฮัสกี้สาวน้อย แต่โชคดีเป็นร้อยเท่าที่เจ้าของเขาเก๋าเกม จับสายจูงไว้แน่นสุดๆ ไม่งั้นคงได้เห็นฉากชุลมุนกลางถนนแน่นอน เจ้าของฮัสกี้เขาก็เลยเรียบถามเจ้าของบางแก้วด้วยความตื่นเต้นและสงสัยสุดๆ หมาของคุณนี่พันธุ์อะไรครับ หน้าตาเหมือนน้องของฉันมากๆเลยอ่ะ ใช่ไซบีเรียนฮัสกี้ไหมครับ เจ้าของบางแก้วก็ตอบกลับไปสั้นๆ แต่ทำเอาฝรั่งช็อต feel ไปเลยว่า ไทย บางแก้ว โอ้ย ฝรั่งคนนี้ถึงกับงงไปเลยแก เขาบอกว่าไม่เคยได้ยินชื่อพันธุ์นี้มาก่อนในชีวิตเลยจริงๆ แต่เขาก็ชมน้องบางแก้วไม่หยุดนะว่า หมาของคุณดูเท่มาก ดูแบบไม่เป็นมิตรดีจังเลย นี่ชมหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แต่ฮัสกี้สาวน้อยของเราก็ไม่ยอมเสียเชิง ฮัสกี้ตาสีฟ้าตัวเมียสุดแบ๊วก็กระดิกหางปุ๊กปิ๊กโชว์ความน่ารักไปหนึ่งชุด ส่วนหนุ่มหล่อที่แอบดุดันชื่อปีเตอร์ เป็นบางแก้วสุด cool น่ารักทั้งคู่แหละดูไปยิ้มไปเลยจริงๆ ไทยแลนด์ ปลื้มปริ่ม หมาไทยของเราไม่ธรรมดา แก เรื่องที่ชาวต่างชาติเขาหันมานิยมเลี้ยงหมาพันธุ์ไทยเนี่ยมันมีมานานแล้วนะ แต่เห็นแล้วก็อดชื่นใจแทนไม่ได้จริงๆ ที่ของไทยเราก็ไปไกลถึงเมืองนอก บางแก้วเนี่ยนะ ขึ้นชื่อเรื่องการเฝ้าบ้านที่เก่งมากๆ แต่ที่มาพร้อมกันก็คือ ความดุดันและหวงเจ้าของแบบสุดๆ นิยามของบางแก้ว สรุปง่ายๆก็คือ เป็นหมาที่ต้องเลี้ยงด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง และต้องฝึกฝนตั้งแต่เด็กเลย ถึงจะอยู่ด้วยกันอย่างแฮปปี้สุดๆ มาดูจุดเด่นที่ทำไมบางแก้วถึงเหมือนฮัสกี้กัน ขนฟูหนา เป็นชั้นสวยมาก หางเป็นพวง ม้วนๆ คล้ายหางจิ้งจอก หน้าตาคล้ายหมาป่า บางตัวเหมือนฮัสกี้มาก จนแยกไม่ออกด้วยตาเปล่าเลยนะ แต่ต่างคือนิสัย บางแก้วจะไม่ค่อย friendly กับคนแปลกหน้าเลย เพราะสัญชาตญาณคือหมาเฝ้าบ้าน แต่ถ้ารักใครแล้วรักจริง รักสุดหัวใจไปเลยแก เมาส์มอยคอมเมนต์อ่านใจหมาให้ออกนะ คอมเมนต์ในคลิปนี้คือยาวเป็นหางว่าวเลยแก ทุกคนเข้ามาแชร์ประสบการณ์ และเตือนเรื่องความดุของบางแก้ว คอมเมนต์ท่านนี้ได้พูดถึงประสบการณ์ตนเองในฐานะผู้เลี้ยงตัวจริง สุนัขพันธุ์นี้คือไม่ยอมถอยหลังให้ใคร กล้าหาญเจ้าเล่ห์และซื่อสัตย์ต่อเจ้าของมาก เฝ้าบ้านแบบมืออาชีพสุดๆ ถ้าไม่ใช่คนในบ้าน อย่าคิดจะเข้าใกล้เลยนะ เพราะมันจะสู้จนถึงที่สุด แต่กับครอบครัวคืออ่อนโยน ติดเจ้าของ ชอบกอด และทำตัวเป็นลูกหมาตลอดเวลา ฉันได้น้องมาจากพิษณุโลก มันซนแต่ก็น่ารัก มีมันอยู่ฟาร์มแล้วฉันหลับสบาย ไม่มีอะไรเล็ดลอดสายตาไปได้เลย คอมเมนต์ท่านต่อมาได้พูดถึงสถานที่เลี้ยงบางแก้วในไทย บางแก้วเดินบนถนนนี่หายากมากนะ ส่วนใหญ่คนไทยจะเลี้ยงไว้เฝ้าฟาร์มหรือเฝ้าบ้านเลย เจ้าของต้องมีทักษะการเลี้ยงที่สูงจริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อมาได้พูดถึงข้อควรระวังเรื่องภาษากายหมา ทุกคน บางแก้วกระดิกหางไม่ได้แปลว่าไม่กัดนะ ห้ามจับน้องสุ่มสี่สุ่มห้าเด็ดขาด ดูในคลิปแล้ว น้องปีเตอร์พร้อมจะปกป้องเจ้าของสุดๆ คอมเมนต์ท่านต่อมาได้พูดถึงการเสริมข้อมูลและภาษากายหมา สังเกตว่าเจ้าของเขาเก่งมาก เข้าใจสายพันธุ์ ไม่ปล่อยเชือกหลวมและระวังตลอดเวลา ส่วนหางที่น้องปีเตอร์กระดิกคือ alert on guard ในภาษาหมา แปลว่าระวังตัวและยังไม่มั่นใจนะ ส่วนมากที่คนโดนกัดเพราะอ่านภาษากายหมาไม่ออกนี่แหละ ก่อนกัดหมาจะเตือนด้วยสายตาและท่าทีเสมอ คอมเมนต์ท่านต่อมาได้พูดถึงความตื่นเต้นที่เห็นบางแก้วในต่างประเทศด้วยนะแก บางแก้วไทยที่ลอนดอนนี่มันสุดยอดไปเลยนะ พวกมันฉลาดมาก และปกป้องเด็กแบบคลั่งรักสุดๆ คือถ้าเด็กๆร้องไห้ขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผลนะ มันจะหันไปหาใครสักคน แล้วโทษว่าคนนั้นแหละคือต้นเหตุ แล้วกระโดดกัดหน้าเลย หู โหดมากแม่ แล้วเพื่อนบ้านเขาก็เลี้ยงอยู่ตัวหนึ่ง มันเป็นมิตรกับสัตว์เล็กอย่างแมว กิ้งก่า เป็ดนะ แต่ถ้าเจอผู้ล่าอย่างตะกวดหรือตัวเหี้ยนะแก มันจะบ้าคลั่ง กระโดดลงน้ำไปกัดหางเลย คือสัญชาตญาณนักล่ามันแรงมากจริงๆ สรุปเลยนะ สุนัขบางแก้ว สุนัขไทยของเรานี่แหละ คือสายพันธุ์ที่รวมความดุ ความฉลาด และความรักเจ้าของที่ยิ่งใหญ่ไว้ในตัวเดียว ตอนนี้โกอินเตอร์ไปสร้างชื่อแล้วนะ ใครไม่รู้จักต้องรีบไปทำความรู้จัก แล้วจะหลงรักความพิเศษของน้องๆ แน่นอนค่ะ